เขาใส่เก่งจิ๋วกระไรเก่งจิ๋วกระไรไม่ได้เข้าวานถล่มม้ง สวยนะสวยอะไนะเขาเขาเขินป่าเขาเขินเราทำตัวไม่ถูกโอ้ยดูได้ตัวเขาที่รอชอบจีบหรือว่าชอบอะไรเขามีเน็ตค่ะเขามีเน็ตค่ะเขามีเน็ตเขามีเน็ตโอ้ยแล้วติดแล้ไม่สย คัดคัดคัดถ้าเป็นคนเทเราต้องเจ้าชูได้เที่ไม่เจ้าชูเนี่ปกติเข้าวัดไปสอนสอนมนต์ปกติเข้าวัดเนาะปกติเข้าวัดอ้หได้เหรออเฮ้ยเมีบทสวดนะมีบทสวดแนะนำนะเขาบอกฟันะเาอ่นะ ไ <s we ak> มนน่มีบทสวดแนะนำนะเอิร์นเอ,อ,เอ,อ,เอ,อิรนเนินมีบทสวดแนะนำนะสุขีอัตานังรักเธอจางสารเทียวโอ้ยฟังด้วยค่สุขีอัตานังอะไรนะแต่พี่นอนคนเท่อะอ๋อเทออ่ยู่ตลอดเวลาโอ้เออยอเห็นแล้วค่ะ โอ้ยมือสั่งข้านในใจเราอะไม่ต้องเข้ามาเต็มแล้วโอ้ยทำไมอ่ะไม่เห็นคนเทเห็นแต่คนแปลไม่มีนะตอนนี้ปวดคอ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 เป็นคนเทแต่ไม่ต้องันขาเทได้ดิไขอเทเทอ ไมทำอะไรก็น่าลักไดหมดเลยอะไม่ใส่คิ้วเต้มามีงไม่ได้เลยถ้มันมีแล้วมันทำไมถาใครไม่ใส่ก็รอสวยเวอร์น้องน้องจะห่อตัวได้ไหมน้องแบบเปนสายใหม่ตองหลักกาอา